ดอกนี้ได้อุ้ยแพงอุ้ยเอามันแพงอู้มันแพงนะเฮ้ยมันแพงนะอุ้ย 11,556 ครับ กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาจัดเกมกัปตันเบลตี้กันนะครับผมพกมาอยู่ที่800นะเดี๋ยวผมจะเล่นไม้สัก80แล้วกันนะครับผมตอนนี้เกมกัปตันเบลตี้มันเหมือนจะบั๊กนะครับทำยังไงก็ได้นะให้เราเล่นได้10ไม้นะครับอย่างน้อยๆขอ10ไม้นะได้แน่นอนนะครับผมพกมา800ผมเล่นไม้ละ80นะครับได้10ไม้อย่างแน่นอนอ่ะจัดกันเลยอุ้ย นี่ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่ากัปตันเบลตี้มันบั๊กอยู่นะครับผมมันบั๊กอยู่จริงๆไม้เดียวเข้า feature อย่างนี้บอกเลยว่าจำโบ๊ะครับจัดไปอ่ะ เข้า feature แล้วต้องจ่ายด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะตัดไปอยู่ครับ84โอเคนะขวดโอ้โหแถวหนึ่งไม่มาว่ะไปต่อครับยาวไปครับอ่ะ คูณ6โอ้โหนิ่งกึกว่ะเอาต่อครับอีก4ไม้อ่ะ ไปครับนาฬิกาทรายครับไม่ใช่นาฬิกาทรายเข็มทิศครับตัดคิวไปต่อได้มา72ครับคูณ9อุ้ยนก ขา scatter นึกว่าจะแตกในซะแล้วครับจัดไปต่อตัด A ไปสวยดอกนี้360อ่ะมาไวไปไวหน่อยครับจังหวะนี้ได้มาอีก ขวดตัดขวดอีกต่อครับ 1,800เฮ้ยเอาเรื่องครับนี่อย่างที่ผมได้บอกไปว่ากัปตันบอลตี้มันบั๊กอยู่ตอนนี้นะครับทำให้ feature มันออกง่ายมากนะครับไม่เกิน10ไม้ออกแน่นอนครับกอกดอกนี้ได้มา 3,636 นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะ เล่นยังไงก็ได้ให้ได้10ไม้นะครับอย่างที่ผมพกมา800ผมเล่นไม้ละ80ได้10ไม้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะรีบมาจัดนะครับกัปตันบอตตี้บอกเลยว่าตอนนี้มันสุดติงกระดิ่งแมวมากนะครับเล่นยังไงก็ได้นะได้มา 5,000 แล้วนะครับผมโอเคเลยนะ ใครที่สนใจอยากเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เล่นนะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ก็ไปกดไปตามกันได้นะครับผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะ บั๊กอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ที่ที่ผมเล่นเนี่ยมันบั๊กอย่างนี้แน่นอนนะครับก็ให้ได้10ไม้นะเราไปกันต่อครับปรับอัตราเดิมพันอยู่ที่120นะครับแล้วกดกันต่อเลยนี่ครับผมไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับถือโอกาสมันบั๊กทั้งทีนะครับเอาให้สุดนะ
Okay.
ขอแค่10ไม้เท่านั้นแหละบอกเลยนะเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มานะ คิดอยู่ว่าจะปรับเพิ่มดีไหมนะครับ แต่120ก็โอเคแล้ว save ไว้ก่อนนะครับ save ไว้ก่อน ไม่ได้ save อะไรนะครับเผื่อเราไปถอนนะครับเผื่อเราไปถอนบางทีมัน บั๊กมันจะมีช่วงเวลาของมันนะครับแต่ คือถ้าเข้ามาครั้งแรกของวันเนี่ยยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ได้การันตีให้เลยนะครับ 100% นะผมเล่นมาแบบ วันละครั้งอ่ะได้แน่นอนนะครับอย่างน้อยๆวันละครั้งนะครับกัปตันบอลตี้เข้า feature แน่นอนนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะเกมนี้นะ มันเพิ่งกลับมานะครับช่วงเขาเรียกว่าช่วงที่ผ่านมามัน อาจจะเขาเรียกว่านิ่งนิ่งไปสักหน่อยนะครับนิ่งเพราะว่ามีเกมใหม่ๆค่าย PG มันออกมาเยอะนะครับทำให้เกมนี้มันก็นิ่งไปแต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วครับมันทวงบัลลังก์คืนมาแล้วนะยิ่งมีบั๊กเข้ามาอีกนะบอกเลยว่า สุดจัด ตอนนี้ต้องรีบมาเล่นนะครับก่อนที่เขาเรียกว่า ทางเจ้าตัวเขาจะรู้นะครับแล้วเขาปรับคืนนะครับสเก็ต นี่ครับ เรียบร้อยครับตัวที่2ของเรานะ ตีไปประมาณสัก 15-16 ไม้ได้นะครับไม่เกินนั้นนะ ดอกนี้ได้อุ้ย แพงอุ้ย เฮ้ยมันแพงนะ เอามันแพงอู้มันแพงนะ อุ้ย นี่ครับ 11,556 ครับไม้ละ120นะครับ อุ้ย โอ้โหสุดจัด อย่างนี้ก็คือสุดจัดน่าจะได้เลิกครับ โอ้โหขึ้นมา 15,000 ครับไป 4,230 ครับดอกนี้อ่ะเหลืออีก5ไม้อย่างนี้คือเรียบร้อยครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่านะ อย่าลืมนะครับรีบมาจัดกันก่อนที่มันจะโดนปรับนะครับ ชี้ช่องทางรวยแล้วนะครับโอ้โหได้มา ที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับเข้าแล้วมันให้ด้วยนะครับบางทีเข้าแล้วมันว่าวนะแต่คือเข้าแล้วมันให้ด้วยไง นะ โอ้โหนี่ครับเข้ารอบที่2นะครับอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย4 นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผม เอาเรื่องบางคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าผมเล่นตอนกี่โมงนะครับผมเล่นช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงวันนะก็ลองผมไม่แน่ใจเรื่องเวลานะครับช่วงเวลาแต่แน่ใจว่าครั้งแรกของวันนะครับไม่เกิน10ไม้ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับไว้สูงไว้ก่อนนะครับให้ได้อย่างน้อย10ไม้นะครับได้มาอีก 3,200 ไป 25,000 เข้าไปแล้วครับยังเอา โคตรเอาครับ สุดจัด 25,000 นะเข้าในราคา120เท่านั้นเองนะครับผมเอาเป็นว่าพอแค่นี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปถอนก่อนเนาะใครที่อยากเล่นที่เดียวกับผมนะเดี๋ยวผมจะแปะทางเข้าเล่นไว้ด้านล่างนะครับใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ไปจัดกันได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ